เตรียมตัวตาย คนเราเวลาจะตายมีอาการก่อนตายอยู่สองลักษณะได้แก่ หนึ่ง ตายแบบขาดสติ คือร้องโอยโอยจนกระทั่งขาดใจตายหรือกินเหล้าจนกระทั่งตาย คาขวดเหล้า บางคนประสบอุบัติเหตุตายหรือ กำลังคิดอะไรเพลินๆ ก็ถูกยิงตาย ตายลักษณะนี้เขาเรียกว่าตายแบบขาดสติ เมื่อตายแล้วส่วนมากไปไม่ดี ที่ว่าไปไม่ดีคือไปอยู่ที่ลำบาก ส่วนจะลำบากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ว่าตอนกำลังจะตายใจคุณมากหรือคุณน้อย ถ้าคุณมากก็ ลงนรก ถ้าคุณน้อยก็แค่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ไม่ว่าจะเป็น สัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน ถือว่าไม่ดีทั้งนั้น คนตายแบบขาดสติ ต้องไปอย่างนี้แน่นอน สอง ตายแบบมีสติ ผู้ที่ฝึกสมาธิหรือตั้งใจรักษาศีลเป็นประจำ ใจจะหนักแน่นมั่นคง ไม่เผลอสติไปคิดเรื่องไร้สาระ ใจท่านกำหนดถึงคุณธรรมความดี กำหนดถึงองค์พระ ถึงดวงแก้วเป็นประจำ จนคุ้นพอใกล้ตายมักรู้ตัวว่าจะตาย ท่านรู้ตัวก่อนเพราะมีสติ พอรู้ตัวท่านก็กำหนดจิตละเอียดเข้าไปอีกเลยว่าไหนๆก็จะตายแล้ว เราจะทำใจให้ผ่องใสที่สุด การทำใจให้ผ่องใสด้วยวิธีง่ายๆทำอย่างไร ผู้ที่นั่งสมาธิเป็น เขาจะเอาใจจดเข้ากลาง พระธรรมกายในตัว หรือเข้ากลางดวงปฐม มรรคตรงกลางองค์พระเรื่อยไป ทำอย่างนี้ไม่นานใจจะใสขึ้นใสขึ้น ใสจนเป็นเพชร ถ้าใครตายตอนนี้ ก็ไปดีแน่ อีกพวกสติ มีเหมือนกัน แต่มีแบบอ่อนๆ เพราะไม่เคยทำสมาธิสวดมนต์เคยแต่ไหว้พระ แม้มีสติอ่อนๆอย่างนี้ก็ตาม พอรู้ตัวว่าจะตายแน่แล้ว เขาจะพยายามทำใจให้ผูกจิต อยู่กับพระ ด้วยวิธีใช้เครื่อง ชักนำง่ายๆคือเขาเรียกคนที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาสั่งว่าลูกเอ๋ย น้องเอ๋ย พี่เอ๋ย ช่วยจัดดอกไม้ธูปเทียนให้หน่อย จะขอไหว้ บูชาพระเป็นครั้งสุดท้าย พอได้ดอกไม้ธูปเทียนมาเขาก็เอาใจจดนิ่ง ที่เครื่องบูชาสวดมนต์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งขาดใจตายละโลกไปตายอย่างนี้เรียกว่าตายแบบมีสติ พอตายไปแล้ว ก็ไปสู่ที่ดีอย่างน้อยก็ไปเป็นเทวดา ทีนี้ในปัจจุบันเวลาคนทั่วๆไปจะตายส่วนมากไม่ค่อยมีสติ เห็นมีสติกันน้อยอะไรเต็มที พอขาดใจตายไปญาติที่อยู่ข้างตัวก็ อยากให้ไปดีก็เลยเอาดอกไม้ธูปเทียนยัดใส่มือให้ ที่คุณหนูถามว่าใส่ให้ทำไมก็ตอบว่าให้ไปไหว้พระ แต่โธ่เอ้ยขนาดมีชีวิตอยู่เขายังไม่อยากไหว้พระเลยตายไปแล้วไหว้พระไม่ได้แน่นอน จะเอาอะไรใส่มือใส่ปากให้ไป เขาก็เอาไป เขาเอาไปไม่ได้ ทำไปก็แค่นั้นแหละ คนตายเอาดอกไม้ในมือไปด้วยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพวกเราอย่ารอเวลาใกล้ตาย ค่อยไหว้พระเลยนะ ไหว้กันตอนยังแข็งแรงอยู่นี่แหละพยายามฝึกสมาธิ เข้าถึงองค์พระในตัวให้ได้พอใกล้ตายก็ไม่ต้องไปเรียกหาใคร ยิ่งพวกชอบคร่ำครวญรำพัน ยิ่งต้องให้ออกไปให้หมด แล้วนั่งสมาธิ หรือนอนทำสมาธิให้เห็นองค์พระใสแจ๋วตายก็ตายไป ทำอย่างนี้ไปดีแน่ไม่ต้อง มีดอกไม้อย่างเขาก็ได้ถ้าเราทำสมาธิเป็นแล้ว โยมยายของหลวงพ่อเมื่อใกล้ตายเนื่องจากท่าน ให้ทานรักษาศีลเป็นประจำและชอบสวดมนต์มากแต่ทำสมาธิไม่เป็น ใกล้ตายท่านรู้เวลาตาย ท่านก็สิ้นลมปราณสองทุ่ม แต่ประมาณหกโมงเย็นท่านก็เรียกลูก ลูกหลานๆมาบอกว่าคืนนี้สองทุ่มยายไปแล้วนะ ยายจะไม่อยู่ล่ะ แล้วท่านก็สั่งว่าตอนใกล้จะไปใครอย่าร้องไห้นะ ร้องแล้วเดี๋ยวยายใจขุ่นมัวจะไปไม่ดียายตายนี่ใครไม่ต้องมาร้องไห้ ครั้นพอประมาณอีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจะถึงสองทุ่มท่านเรียกโยมแม่ของหลวงพ่อมาให้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้ท่าน แล้วท่านก็นอนกำดอกไม้ธูปเทียนไว้ในมือตอนนั้นท่านสวดมนต์ไม่ไหวแล้วท่านให้โยมแม่สวดมนต์ให้ฟังพอสองทุ่ม ท่านสูดลมหายใจเข้าเต็มที่แล้ว เข้าแล้ว ไม่มีออกท่านสะดุ้งนิดหนึ่ง แล้วก็จากไป ไม่มีอาการทุรนทุรายอะไรไปอย่างนี้ไปดี เพราะไปแบบมีสติรู้ล่วงหน้าว่าฉันจะไปแล้วแต่ว่ารู้ล่วงหน้า ช่วงสั้น